เสริมหน้าอกครบ สี่ เดือนกับคุณหมอตั้มที่ Someko Clinic แล้วค่ะ ชอบมากค่ะ ทรงหน้าอกเป็นธรรมชาติเลย มีแต่คนชมว่าเฮ้ยทำที่ไหนทำไมถึงสวยขนาดนี้ ศัลยกรรมครั้งแรกก็คือสวยเลิศเชิดค่ะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเอิญเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่มีหน้าอกเลยก็คือแบนราบมันไม่สมส่วนกับตัวร่างกายของเอิญเวลาใส่เสื้อผ้าก็คือจะต้องยัดฟองน้ำอย่างเยอะมากมันไม่ค่อยมั่นใจเนาะเพราะว่าเราจะพะวงตลอดเวลาเวลาออกไปข้างนอกว่าเอ้ยคนจะเห็นฟองน้ำหรือเปล่าหรือว่าตัวฟองน้ำมันจะหลุดหรือเปล่าหรือว่าแบบทรงมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติหรือเปล่าไม่มีความมั่นใจเรื่องหน้าอกเลยค่ะทรงที่อยากได้เนี่ยอยากจะให้มันธรรมชาติที่สุดที่เขาจะทำได้ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็แบบว่าถามเราเลยว่าเราอยากได้ทรงประมาณไหนคุณหมอก็แนะนำได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเลย
เคสนี้คนไข้ตัดสินใจทำเสริมหน้าอกนะครับด้วยซิลิโคน Motiva Joy นะครับขนาด สองร้อยยี่สิบห้า ซีซีทั้งสองข้าง เราจะมีการใช้กรวยมาร่วมในการเสริมหน้าอกนะครับประโยชน์ของการใช้กรวยคือหนึ่งเลยคือเราจะลดการสัมผัสระหว่างมือกับซิลิโคนนะครับทำให้ลดโอกาสการเกิดถุงผังผืดเต้านมหดรั้งในอนาคตนะครับอย่างที่สองก็คือจะลดการบาดเจ็บต่อขอบแผลในการใส่ซิลิโคนนะครับขอบแผลก็จะช้ำน้อยลงแล้วเราจะสามารถเปิดแผลได้เล็กลงมากขึ้นครับผมความยาวของแผลจะอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดห้า เซนติเมตรถึง สาม เซนติเมตรนะครับ
หลังจากที่ผ่าตัดออกมาเนาะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเราหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาก็คืออยู่ดีๆก็มีหน้าอกเลยก็งงมากๆแล้วก็ตื่นเต้น <laughs> ไม่ได้เจ็บเท่าที่คิดละกันที่คนบอกว่าสิบล้อทับเนี่ยเออรู้สึกว่าไม่ถึงขนาดนั้นเลยอันนี้แค่เหมือนแบบตึงๆแน่นๆเฉยๆค่ะ
อาการบวมไม่มีแล้ว แผลก็คือไม่เจ็บเลย แผลที่ทำออกมาก็คือสั้นแค่นี้เองก็คือเล็กมาก แทบมองไม่เห็นเลยค่ะ เหมือนเป็นแบบว่าเป็นแค่มีดินสอมาขีด รู้สึกว่าทรงที่ทำออกมามันเริ่มเข้าที่เยอะมากเลยค่ะ
ครบ สี่ เดือนแล้วชอบมากค่ะทรงหน้าอกเป็นธรรมชาติเลยมีแต่คนชมว่าเฮ้ยทำที่ไหนทำไมถึงสวยขนาดนี้เลือกไซส์ได้แบบดีมากเพราะว่ามันเข้ากับร่างกายเอิญเวลาแต่งตัวออกมาเนี่ยก็มีแต่คนชมว่าสวยขึ้นค่ะเอิญแนะนำเลยว่าที่โซเมโกะเนี่ยแหละค่ะทำออกมาได้สวยมากศัลยกรรมครั้งแรกก็คือสวยเลิศเชิดค่ะ